คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
อัปมงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอ ADM เกมกับ แกรนแจ็คพอต <laughs> มาเป็นหนังเลยสัตว์ ให้เสียงภาษาไทยโดยอัปมงคลนะครับผมก็อีกทีหนึ่งนะครับก็กลุ่มแกรนแจ็คพอตเลยนะครับผม ใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับนี่เลย ตอนนี้เราอยู่กับ อาร์ สิบเอ็ด ถึง อาร์ สิบสาม นะครับผมก็เป็นเกมค็อกเทลกับดวงอาทิตย์นะครับพระจันทร์ and Moon นั่นเอง พระจันทร์ and Moon มันก็อันเดียวกันหรือเปล่าวะ <laughs> Sun and Moon เออ ไอ เรียกชื่อเกมก็เสียหายหมดแล้วกูหลายแสนแล้วทีเดียวเชียว Sun and Moon นะครับกับอานั้นแต่แน่นอนนะครับไม่ต้องถามบอกเลยว่ากูได้เกมอะไร น้องค็อกเทลของกูอยู่ไหนวะโอเคครับเจอแล้ว น้องขาสวยมวยอึมของเรานั่นเองนะครับผมคอค่ำคืนแห่งค็อกเทลนะครับ กูจะหัดกินอ่าค็อกเทลก็เพราะเกมนี้นี่แหละกูบอกเลย อ่ะก็ขออนุญาตเลยละกันนะครับผางเข้าไปหนึ่งทีพกมาสองเก้าเก้าเลขสวยๆเหมาะกับคนสวยๆอย่างคุณนะครับผมเอ้ย มาครับผมปากหวานใส่แบบนี้จะแตกให้หรือเปล่าก็มาดูกันได้เลยนะ ขออนุญาตเลยสิบหมุน ก็ไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะครับดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มก็เมลแรกใต้คลิปนะครับเฮียปักหมุดไว้แล้ว <laughs> อย่างเงี้ยเลยคนเรานะคลิปกูจะแดงเขาแบบนี้แหละเพื่อนเออสวยงามนะครับผมส่วนสูงองเอวยังไงครับผมยืนมาโผล่สลอนหน้ามาแบบนี้ช่องที่สองครับผมผ่านเข้าไปลูกเคนะครับเมาเข้าไปน้องกูเมาแล้วจังหวะนี้กูเมาแล้ว โดนน้ำมะนาวโดนน้ำมะนาวมีเข้าไป <laughs> ยังไงต่อไหมลูกเอ้ยสวยงามนะครับผม ลูกเฮียอะไรก็ไม่รู้นะครับก็ยังดูไม่ออกเลยเนี่ย ตัวอักษรมันยึกยือเหลือเกินเออน้องสลอนหน้ามาแล้วครับผมจอโอ้ยเต็มจอไปดิครับผมเรียบร้อยครับผมตากีลงตากีล่าเฮียอะไรเต็มจอนี่โอ้โหลูกเคต่อนะครับผมน้องเขาโผล่มากันแล้วสามคนผ่านเข้าไปได้เจ็ดเจ็ดใช่ไหมถามกูจริง น่าจะเจ็ดแหละครับผมลูกคิวต่อนะครับเล่นมาสี่ห้าเกมแล้วยังไม่รู้เลยมันตัวอะไรเรียบร้อยต้องยกค่าในแก้วอีกแล้วครับแล้วก็เอาไวสัตว์หน้าตัวเองได้มาสามศูนย์สี่นะครับผมดอกนี้ เยี่ยมยอดเยี่ยมยุทธเลยทีเดียวเชียว ตอนนี้ได้มาห้าร้อยแล้วเพื่อนเออสวยงามนะครับผมเลขเจ็ดติดคำนวณบวกเคบวกอะไรวะบวกอ่าเหล้านะครับผม เออเหล้าขาวหนึ่งเป๊กเลยน้อง อือขออนุญาตเพิ่ม bet นะครับผมตอนนี้มันไหลลิ้นและหลั่งไหลเหลือเกินเป็นสิบสองแล้วกันนะครับผมดอกนี้เพียงเข้าไปโอเคมาครับผมเชื่อไหมเรียบร้อยครับผมเลขเจ็ดคำนวณต่อเนื่องครับอุ้ยน้ำมะนาวแตกไปดีน้ำมะนาวบอกอะไรบูอะไรเขาเรียกว่าอะไรเฮียอะไรอะไรวะ รู้จักแต่เหล้าขาวนะครับผม เออสวยงาม พระรามเก้าพระรามแปดมาแล้วจะเสียบอือหือ ยังไงเพื่อนอือหือ เออจ่ายมั่งจ่ายมั่ง ไหลโอเคเลยนะถ้าเพิ่ม bet รัวๆน่าจะไหวอยู่ครับ ผ่านเข้าไปเออเลยเจ็ดมาครับเชื่อมไหมตากินลงตากิล่าเรียบร้อยน้ำมะนาวแก้เจ็บเจ็บคอก่อนนะครับผมน้องเขาบอกเรียบร้อยครับให้โตเคต่อต่อเนื่องเลยส่งต่อกันอย่างสุดยอดจริงๆยังไงเพื่อนเลิฟ เพียสักทีน้องครับน้องให้พี่เถอะนะเอออะไรก็ได้นะครับผม ถึงพี่จะกินแต่เหล้าขาวแต่พี่ก็ต้องการแก้วนะครับผมสีฟ้าๆครับมันแพง เอออย่างไงครับ สวยงามพระรามเก้าพระรามแปดเป็นไงล่ะไอ้น้องแหลมแหลมหลอมหลอมแหลมแหลมไอสัตว์ไม่ได้คำนวณ นี่ก็มาชดเยอะนะครับผมไม่ใช่ดีอะไรขนาดนั้นเลย ยังไง เอาให้แน่ให้นอนน้องสาวพี่อุตส่าห์แบบลงไว้กับน้องซะเยอะเลย เออลูกเทมายังไงเพื่อนตุบตับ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  เปรี้ยงเข้าไปครับเรียบร้อยโรงเรียนจีนขึ้นฟรีสปินแรกแล้วนะครับผมสิบหมุนนะครับผมน้องเขายกมือแบบนี้แปลว่าแตกแน่นอนอู้สวยงามน้ำมะนาวนะครับน้องรีสองยังไงต่อเพื่อน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อีอย่างวะเมื่อกี้อู้สวยงามคำนวณต่อเนื่องจ่ายรัวๆเลยว่ะอุ้ยดอกนี้ ยังไม่ bigwin โหเสียวตัวแพงนะตอนเมื่อกี้โอเคเต็มจอแบบนี้กูว่าหนักแน่นอนคูณสิบสี่ไปดิเอ้ยเหี้ยมันจะเยอะไอสัตว์เห็นตาลายเห็นไหมเจ็ดพัน เห็นเจ็ดร้อยไม่เจ็ดพัน ฮ่าฮ่าฮ่าเขียวเจ็ดพันในสัตว์ลงดีใจ แปดศูนย์หกนะครับผมดอกเมื่อกี้เออลูกเจ็ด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  ลูกเคต่อเนื่องนะครับรับส่งต่อช่วงต่อไม่ไม่มีลูกเอกมันทำที่อะไรวะช่วงแรก อย่าหลงอย่าหลงขอร้องเออน้องเขายืนขาสวยบ่อยอื่นแบบนี้ไม่ติดคำนวณด้วยครับโอ้เจริญพรนะแบบนี้ ฟรีเกลือจัดเออสวยงามมา จ่ายมาสวย เรียบร้อยเราข่าวสักเป๊กสิสวยงามเลขสิบคำนวณต่อเนื่องนะครับรับช่วงต่อไหมลูกเอกูไม่รับด้วย เอา เออหือ อาหือ เรียบร้อยไม่เป็นไรให้อภัยได้นะครับดอกนี้ไม่น่าเกลียดหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์นะครับผม ฮัลโหลตำรวจ ตำรวจไหม หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์คุณคุณไหม พิซซ่าบอกว่าเอ้ยขออนุญาตเลยละกัน พันห้าเอาไหมเพื่อน ไหนๆก็ไหลแล้วก็กดไปทีละการทีเผลอไปก่อนหนึ่งทีนะครับผมมา เหมือนว่าน้องเขายกแก้วสูงขึ้นนิดนึงนะครับแปลว่าแตกหนักแน่นอนดอกนี้เออเป็นยังไงล่ะครับผมวิธีการดูฟิลิปปินส์ <laughs> เกี่ยวไหมวะเนี่ยกูโอ้ยยังไงเพื่อนโอ้โหหลังไหลและไหลลินเพื่อนไหลเข้ามาเพื่อนไหลมารัวๆที่เขี่ยบุหรี่ใช่ไหมวันหรือว่าเหล้าวะสรุป อ๋อมันคือแก้วเหล้านะครับที่เอาบุหรี่มาวางไว้บนแก้วอีกทีหนึ่งไอ้เหี้ยเอออะไรจะขนาดนั้นนะครับผม อย่างไงเอาให้แน่ให้ชัดเอาให้ชัวร์ เอาให้ชัวร์น้องสาว พี่อุตส่าห์ซื้อมาเรียบร้อยกับวงส่งเอโผล่มาน้องเขายืนมาสามคนแบบนี้เรียบร้อยครับผมคูณสิบแปด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสองบาทยาวต่อไหมไม่ต่อด้วยยกขาไปหนึ่งที นี่แหละที่เรียกว่า bigwin นะครับผมแบบนี้ไงน้องเขาไว้ตัดหน้าตัวเองนั่นเอง เปลืองชิบหายเลยมาสาดหน้าตัวเองไม่แดกไม่แดกเอ้ยทุยไม่ดงไม่แดกคนเนี้ยถามจริงเพื่อน เอ้ย เอ๊ะหนึ่งที ยังไงเอาให้ชัวร์เอาให้ชัดสวยงามครับเลขสิบมาระเบิด เปรี้ยงเข้าไปน้องก็โผล่หน้าแม่งหนึ่งทีครับผมลูก เอ มาแตกกลายเป็นกรอบ Y ช่องที่สาม เลขสิบมาแน่นอนแน่นอนไม่ต้องถามหมอจังหวะนี้ยังไงต่อน้ำมะนาวแก้เจ็บคอไหมไม่มีด้วย โอ้โหไหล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 จัดจัดนะครับผมแต่ว่าอ่าเพิ่งได้กำลงกำไรมาเท่าไหร่วะห้าร้อยไหม พอซื้อสองพันนะเมื่อกี้ ใช่สองพันไหมวะสองพันแหละใช่ใช่สองพัน กูยังงงซื้อเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ <laughs> กูต้องย้อนไปดูคลิปย้อนหลังใช่ไหมเนี่ยกูถึงจะรู้ว่ากูซื้อเท่าไหร่กูลืมหมดแล้วเนี่ย กดต่อสักนิดละกันนะครับผมขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย เออต่อเนื่องต่อเนื่อง ว่ายังไงเพื่อน เลขสิบบาทครับผมเต็มจงเต็มจอไปก่อนหนึ่งที เขาเรียกว่าหลอกอ่ายั่วแล้วก็แบบไม่ให้นะครับผมหลอกให้เสียแล้วเยี่ยวใส่นั่นเอง <laughs> เฮ้ย โอ้โหกูไม่น่าพูดเขาอัปมงคลเมเจอร์เลยสัตว์อัปมงคลจริงๆนะครับตอนหลังในตอนนี้เออสวยงามนะครับผมรับความจังไรไปหนึ่งทียังไงต่อไหมเพื่อนเรียบร้อยเลขสิบนะครับผมแตกเป็นกรอบวายรอบที่ช่องที่สองนะครับผมแล้วก็เคมารับช่วงต่อไปหนึ่งที แล้วก็ล็อกเลขเจ็ดแล้วก็มารับช่วงอีกสักทีหนึ่งโอ้โหน้ำมะนาวกระโดดลงมารับลูกเจ็ดอีกทีหนึ่งโอ้โหลูกเคมาละโอ้โหเหี้ยอะไรนักหนา โอ้กูพูดก็ยังมึนเองเลยจังหวะนี้ คือเอาง่ายๆนะครับมาจ่ายรัวๆครับผม สี่สี่สอง สวยงามสวยงามสวยงาม เปลี่ยเข้าไปทีหนึ่ง โอ้โหมือนี่กูสนจริงๆขออนุญาตปิดก่อนแล้วกันเฮ้ย อุ๊ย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 อยากไงเอาให้เคลียร์เอาให้ชัดขึ้นไหมขึ้นไหม เออ เราเลิกกันนะครับน้อง โอ้โห ไม่เป็นไรตอนนี้ก็อ่าสองพันเอ้ยโอ้โหขึ้นเฉยงงเลยกูจังหวะนี้เป็นยังไงล่ะครับผมกี่รอบเลยว่าสามรอบหรือสี่รอบแล้วไม่รู้รวมซื้อหนึ่งรอบนะครับผม โอ้จังหวะนี้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เป็นไงล่ะครับผมห้าเจ็ดหกไปก่อนอุ้ยตัวแพงนี่แหละครับที่คุณค่าที่คุณคู่ควรคำนวณต่อเนื่องไปอีกโอ้ยหน้าทรงหน้าสั้นไปดี เนี่ยแหละเขาเรียกว่า bigwin แล้วก็ออกเลยได้ bigwin แล้วก็เลิกเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะจับตาดูไว้มันต้องมาอีกแน่นอน หรือไม่มาวะ สวยมาอีกน้ำมะนาวแก้เจ็บคอ สวยงามโอเคเอ้ยทุยลูกคิว โอ้ยกูนี่เจ็บคอมากเลยน้ำมะนาวนี่ให้กูเยอะๆหน่อยนะจังหวะนี้ ห้าหมวนสุดท้ายห้าหมวนนี่เลยสักห้าหมุนสุดท้าย กูได้เป็นอะไรกับช่วงล่างเหลือเกินนะยังไงครับ เอาให้แน่เอาให้ชัดเออน้ำมะนาวแถมไปก่อนน้องเขาบอกพี่เจ็บคอไหมคะเลขสิบต่อเนื่องเลยจังหวะนี้ยังไงต่อเลขเจ็ดไหมน้องไม่แตกให้กูด้วย คำนวณหน่อย อ่ะหมดเม็ด ทั้งหมดทั้งมวลทั้งเม็ดทั้งหมดทั้งเม็ดเออทั้งเม็ด <laughs> ได้ไป สองพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับผมดอกนี้ก็ bigwin ไปไปที่เรียบร้อย เป็นยังไงแล้วครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะส่วนใครที่อยากเข้ากลุ่มนะครับก็เมนแรกใต้คลิปเพียปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมก็ไปดูเลยด้านล่างอ่ะเลื่อนด้านล่างอ่ะครับผมเมนแรกอ่ะลิงก์อยู่ตรงนั้นแหละ อ่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกดซับให้กูด้วยนะบ๊ายบาย